สิ่งที่ผมคาดหวังในสมาคมพี่น้องพุทธรักษานะครับ ก็คืออยากให้เป็นสมาคมที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องพุทธรักษานะครับ และก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยเหลือ คนอื่นๆและสังคมต่อไปครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายชวนากร วรินทรโชคถาวรครับ ชื่อเล่นชื่อชาโดครับ ครอบครัวของผมนะครับก็เป็นครอบครัวที่มีฐานะยากจนนะครับ มีสมาชิกทั้งหมดเจ็ดคนครับ ตั้งแต่ผมจำความได้นะครับ ก็คือเข้าไปทำไร่ทำนากับพร้อมๆกับ กับพ่อกับแม่เลยนะครับ ก็ชีวิตก็ลำบากมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับผม ซึ่งตอนที่ผมจบม สามปุ๊บนะครับ ก็โรงเรียนบางเสด็จวิทยาคมเขาก็ได้มา แนะแนวนะครับ ว่าการที่เราไปเรียนโรงเรียนบางเสด็จวิทยาคมแล้วอาจจะมีที่พักให้อยู่จะมีกับข้าวให้เราได้กินนะครับ แล้วก็รวมไปถึงจะมีทุนการศึกษา ตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะได้ทุนอะไรครับ จบม หกปุ๊บนะครับมูลนิธิพุทธรักษานะครับ ก็ได้ให้ทุนการศึกษา เราเรียนจนจบปริญญาตรีครับผม ที่เลือกเรียนสาธารณสุขศาสตร์ก็เพราะว่าจะได้กลับไปดูแลสุขภาพของคนในชุมชน แล้วก็ของคนในหมู่บ้านผมก็เลย มาเรียนทางด้านสาธารณสุขศาสตร์นะครับ ก็ จบมาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับผม ว่าด้วยความตั้งใจตั้งแต่แรกนะครับ ว่าเราเราได้รับทุนจากมูลนิธิพุทธรักษาแล้ว เรามาเรียนทางด้านนี้แล้วเราต้องเรียนให้เต็มที่แล้วก็ตั้งเป้าหมาย ไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเข้าตั้งแต่ปีที่หนึ่งเลยครับผม แล้วก็เราก็จะได้แบบมีความตั้งใจแล้วก็มีความพยายามที่จะศึกษาเล่าเรียน แล้วก็รักษามาตรฐานจนจบชั้นปีสุดท้ายครับผม ทางมูลนิธิก็ได้ให้มาเดือนละ สามพัน แล้วก็กยศก็ได้เดือนมาละเดือนละ สองพันสองร้อย นะครับ ก็คือต่อเดือนเราก็ได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณโดยประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ เราก็ต้องแบ่ง เช่าค่าค่าหอ หนึ่งพัน แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟอีกประมาณ ห้าร้อย บาท แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นค่ากับข้าวค่าอาหาร แล้วก็ค่าใช้สอย แล้วก็รวมไปถึงค่ารายงานต่างๆ ก็คือเราต้อง แบ่ง อย่างชัดเจน แล้วก็ใช้อย่างมีเหตุมีผล แล้วก็ ใช้ให้แบบคุ้มประโยชน์มากที่สุดครับ สิ่งที่ผมให้ได้นะครับ ก็คือให้ความรู้นะครับ แล้วให้กำลังใจ และก็ให้ทัศนคติที่ดีๆนะครับ ให้กับคนอื่นนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมก็ให้ความรู้ในเรื่องของ การเข้าใจตัวเองนะครับ อย่างเหมือนกับเราไปอบรมมาแล้วจาก กิจกรรมของพี่น้องพุทธศาสนาจัดให้เรานะครับ เราก็เอาความรู้ที่ได้นะครับ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆหรือน้องๆนะครับ อันนี้ก็คือการให้แล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับผมก็ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าผมยังไปช่วยเหลืองานในสมาคมพี่น้องพุทธรักษาครับ โดยได้รับตำแหน่งเป็นนายกสมาคมครับผม สิ่งที่ผมคาดหวังในสมาคมพี่น้องพุทธรักษานะครับ ก็คืออยากให้เป็นสมาคมที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องพุทธรักษานะครับ และก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยเหลือ คนอื่นๆและสังคมต่อไปครับ